พระรักเกียรติได้ได้เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับว่าการลงเล่นสนามการเมืองจริงและได้เป็นสส อาตมาพบว่าการเมืองบ้านเราเป็นระบบอุปถัมภ์ เพราะประกอบด้วยคนหลายฝ่าย มีทั้งผู้ใหญ่ทางการเมืองผู้สนับสนุนทางการเมืองและกลุ่มทุนทางการเมืองเพื่อจัดหาทุนมาสนับสนุนเป็นค่าใช้จ่ายในการลงหาเสียงหรือเพื่อให้ได้ทำงานทางการเมือง เมื่อเป็นการอุปถัมภ์ของกลุ่มทุนความคิดอ่านจึงต้องลู่ตามผู้ใหญ่ในพรรคและต้องลู่ตามกลุ่มทุนผู้สนับสนุน คำกล่าวที่ชาวบ้านพูดกันว่าเลือกตั้งทีต้องสะสมกระสุนไว้ยิงนั้นเป็นความจริง ตราบใดที่การเมืองต้องแข่งขันกันจัดตั้งรัฐบาลเมื่อเลือกตั้งจบก็เหมือนเสร็จสงครามเมื่อรบชนะก็แบ่งสมบัติ เลือกตั้งเสร็จก็ปูนบำเหน็จกันด้วยตำแหน่งในรัฐบาลดังนั้นก่อนการเลือกตั้งก็ต้องเตรียมตัว พรรคการเมืองจะออกรบก็ต้องเตรียมกระสุนดินดำคือเตรียมเงินเตรียมทุนให้ลูกพรรคไปใช้หาเสียงเพื่อให้ชนะเลือกตั้ง พรรคที่มีความพร้อมก็จะได้สสจำนวนมาก พรรคที่ไม่พร้อมสสที่ได้ก็น้อยดังนั้นการแต่งตั้งรัฐมนตรีของพรรคที่ได้เป็นรัฐบาลจึงคำนวณจากจำนวนสสที่ได้รับเลือกตั้งเข้ามา พรรคการเมืองจึงต้องหาเงินทุนให้พร้อมสำหรับการเลือกตั้งในแต่ละครั้ง อาตมาขอยกตัวอย่างจากตัวเองเรื่องค่าใช้จ่ายที่พรรคการเมืองต้องเตรียมใช้ในการเลือกตั้ง อย่างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อาตมาได้เงินจากพรรค หนึ่งแสน บาทเมื่อปี สองหก นะครับพี่น้องครับ อาตมาได้เงินจากพรรค หนึ่งแสน บาทเป็นค่าใช้จ่ายในการหาเสียงสมัยนั้นยังไม่มีการซื้อเสียงและยังไม่มีการแข่งขันกันมาก ต่อมาปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า พรรคเริ่มมีการแบ่งเกรดผู้สมัคร คือถ้าเป็นสสเกรด เอ ลงสมัครเลือกตั้งแล้วได้แน่ๆพรรคจ่ายเงินสนับสนุน สองล้านห้าแสน บาท เกรด เอ นะครับถ้าเป็นสสเกรดกลางๆได้เงินสนับสนุน หนึ่งล้านห้าแสน ถึง สองล้านบาท จากนั้นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พรรคจ่ายให้ สาม ห้า เจ็ด คือ สามล้าน ห้าล้าน หรือ เจ็ดล้าน ตามความนิยมในพื้นที่ของผู้สมัครแต่ละเขตหรือแต่ละคน ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็ขยับเป็น สิบล้าน สิบห้าล้าน ยี่สิบล้าน ปี สี่สิบสี่ ก็ขยับขึ้นเป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ล้าน เพื่อซื้อตัวสสเข้าพรรค มีการตั้งพรรคใหม่คนที่ให้การสนับสนุนทางการเมืองเข้ามาเล่นเอง ซื้อสสซื้อพรรคซื้อประเทศกันเลย ถ้ามี สี่ร้อย เขตต้องใช้เงินถึง แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท แปดพัน ล้านบาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท และมีค่าใช้จ่ายส่วนกลางอีก สองพัน ล้านถึง สี่พัน ล้านบาท รวมแล้วตกประมาณ หนึ่งถึงสองหมื่น ล้านบาท นี่คือความจำเป็นของการใช้เงินหาเสียงเลือกตั้ง เป็นค่าใช้จ่ายทางการเมืองที่พรรคต้องหาเงินมาสนับสนุนผู้สมัครเพียงเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจการบริหารประเทศจากคนที่ไม่มีอำนาจกลับเป็นคนมีอำนาจเบ็ดเสร็จ เมื่อรวมคนเข้ามาอยู่ด้วยกันความโกลาหลย่อมเกิดขึ้นเพราะสสต่างก็มาจากคนละท้องถิ่นครอบครัวก็แตกต่างกันแนวคิดจึงต่างกันในต่างประเทศเขาจะนำนโยบายพรรคมาใช้เป็นเครื่องกำกับคือต้องทำตามนโยบาย แต่การเมืองแบบไทยๆมีระบบอุปถัมภ์เป็นตัวครอบงำนักการเมืองในพรรคหรือกลุ่มทุนเป็นผู้สั่งการสสต้องปฏิบัติตามและโหวตตามมติพรรคซึ่งมาจากการครอบงำของกลุ่มทุนเรียกว่าเป็นบล็อกโหวตเพราะอยู่ในพรรคที่เขาเลี้ยงดูจะแหกคอกไม่ได้ครับพี่น้องครับ ต่อมา เมื่อนักการเมืองเติบโตขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นก็กลายมาเป็นผู้อุปถัมภ์ทางการเมืองให้แก่นักการเมืองรุ่นต่อไปหมายความว่าคนที่จะเป็นรัฐมนตรีได้จะต้องมีสสสังกัดในกลุ่มอย่างน้อย เจ็ดถึงเก้า คนและต้องมีผู้สนับสนุนทางการเมืองหรือกลุ่มทุนหาปัจจัยให้ผู้สมัครเพื่อให้ได้ผู้สมัครรับเลือกตั้งกลับมาและเพื่อที่ตัวเองจะได้เป็นรัฐมนตรีอย่างที่เรียกว่าเป็นการแบ่งโควต้ารัฐมนตรีหรือการตอบแทนให้คนของกลุ่มทุนเป็นรัฐมนตรีหรือนายทุนใหญ่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีเองก็มี กลุ่มทุนเหล่านี้มาจากกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆที่ให้ปัจจัยอุดหนุนพรรคการเมืองไปหาเสียงก่อน เมื่อพรรคชนะการเลือกตั้งก็เอาคนของตัวเองมานั่งในกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ หรือเมื่อพรรคที่สนับสนุนได้เป็นรัฐบาลก็มาอาศัยให้ช่วยเหลือเช่น